Hey! Let's get them!
Ultimate. You have defeated an enemy. Double kill. Has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
With
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนด้วยกันนะครับอยู่กับผม BlackstarOnline นะครับ มาเดี๋ยวเราจะมาหยิบ mage ที่ไม่ค่อยมีคนได้เอามาเล่นจริงๆนะ น้อยมากในโหมด rank นั่นก็คือ Bonnie นั่นเองครับ
We'll overwhelm them with our numbers and spirit.
เป็นอีกหนึ่ง mage นะครับที่ผมมองว่า เล่นมันดีนะ เวลาเข้าในวง fight อย่างเงี้ย skill ของเขาอ่ะค่อนข้างที่จะดี นัว fight ได้มันมากตัวเนี้ย ก็จะมาแนะนำวิธีการเล่นนะครับ แล้วก็แนวทางนิดหน่อยๆ skill ที่เราจะอัพไว้นะครับ ก็คือ skill 1อัพนำไว้เลย ส่วนรองเท้าเนี่ย ผมก็แนะนำได้นะครับ ว่าจะให้ออกเป็นเจาะเกราะหรือลด cooldown ก็ได้ หากใครคิดว่าเอ้ยอยากใช้ skill บ่อยๆหน่อย แล้วก็คอยป่วนทีมอะไรเนี่ย ผมแนะนำว่าให้ออกเป็นลด cooldown ดีกว่านะ
First blood.
เพื่อนเราหายไปแล้วหนึ่ง <laughs>
An ally has been defeated.
เล่นก็ขาป้อมเลย แต่ถ้าหากใคร มั่นใจว่าเอ้ยอยากเร่ง
I do not leave any of my friends behind.
damage แบบสุดๆเลย เอาเจาะเกราะไปเลยครับอย่างนั้นอ่ะ เจาะเวทไปเลยง่ายดี ไม่ได้ออกเจาะเกราะไอ้เนี่ยนะ <laughs> เป็นเจาะเวทนะพูดผิดนะ <laughs>
Justice is implemented by those with power.
อ๋อลืมไป มันยังไม่2 นาที เรา warp ไม่ได้
You're not going
เดี๋ยวเราจะรีบกลับไปกลางเลยครับอย่างนี้
anywhere!
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ส่วน item นะครับผมก็แนะนำว่าให้ ออกของที่เป็น damage ล้วนไปเลยก็ได้ แต่ถ้าหากใครคิดว่าเอ้ยอยากช่วยทีมอยาก save ทีมอะไรพวกเนี้ย
I don't know the rules, but I just have to win,
คอยป่วนอีกฝ่ายอ่ะ
right?
แนะนำว่าให้ออกคาถา slow ไว้อันนึงก็โอเคครับ ถ้าหากอีกฝ่ายอ่ะมีพวกเด้งเลือดแรงๆอะไรพวกเนี้ยผมก็แนะนำนะครับว่าให้ออกเป็นตัดเลือดด้วย แต่วิธีนี้ก็อาจจะทำให้ damage ของ Bonnie อ่ะลดลงไปได้เยอะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นช่วงกลางเกมอย่างเงี้ยเราต้องรีบขายรองเท้าลด cooldown ทิ้ง
Ready?
โอเค เก็บแล้วได้แล้ว
Enemy has been defeated.
เดี๋ยวเรากลับไปเคลียร์กลางเราต่อเลยครับอย่างนี้
We'll overwhelm them with our numbers and spirit. <laughs>
ถอยได้เลยครับ มันไม่ถอยเว้ย <laughs>
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
บนเขาคงเอาอยู่เนาะ carry อ่ะ มีไหมตรงนี้
Justice
อ่ะไม่มี
is implemented by those with power.
โอเคเดี๋ยวเราไปช่วยล่างก่อน
It's a Black thing! You're not going anywhere!
ล็อกไว้เลย
Oh, the bunny is angry!
อีกฝ่ายเขาหยิบเมจอย่างแรดมาด้วยนะครับเราจะสู้ง่ายกว่าโอ้เดี๋ยว <laughs> พูดยังไม่จบเลย <laughs> หนึ่งทีโอเคเรียบร้อย
Enemy.
บอนนี่อ่ะชนะแรดได้นะครับลองเอาไปเล่นดูถ้าเจอกับแรดเนี่ย เอาบอนนี่ลุยเลย อยู่นี้
An enemy has been defeated.
ต่อยเข้าไปหน่อย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลัง
An ally has been
ถูกส่งออกไป
อ่ะเดี๋ยวเรากลับกลางแล้วครับอย่างนี้
defeated.
บนน่าจะไม่ไหวแล้วนะ ครับอย่างนั้นน่ะ
I do not leave any of my friends behind.
ดูดิเลือดป้อมจะหมดแล้วอะ
Hey, let's get them!
ต้องระวังพุ่มเป็นพิเศษหน่อย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เขาหยิบแรดมาอย่างเงี้ยแสดงว่าเขาต้องมั่นใจแล้วว่า เขาเล่นได้เขาเล่นเป็น ชุดเดียวหายแน่นอน เพราะฉะนั้นเราต้อง save ตัวเองเอาไว้ก่อน
And don't cramp my style!
ระวังพุ่มไว้เป็นพิเศษด้วย เนี่ย
What's that on your nose?
เขาไปบนกันแล้วอะเรายังเคลียร์กลางกันอยู่เลย ถอยครับนาคอสถอยเลยถอยเลย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เรียบร้อยไม่รอด
Ultimate! Your tower has been destroyed.
Surprise!
เดี๋ยวเช็คพุ่มก่อน
I hate those
อ่ะในนั้น น่าจะมีอยู่ 2มันเงียบแปลกๆเว้ย
prey on the weak.
นั่นไง
That's a glitch in the system.
อ่ะไม่เป็นไร
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been
เรียบร้อย
I don't know
destroyed.
อ่ะเดี๋ยวผมไปดักหน้าเลยแล้วกัน
have to win, right? Easy peasy.
<laughs> มากัน5คนเลย
Enemy.
แล้วบนก็ไม่มีใครไปด้วยนะ ผมต้องเคลียร์กลางก่อนอ่ะฝากเคลียร์บนทีนะครับนาคอส โอ้ ไม่รอดแล้ว
Anywhere.
ใจเย็น <laughs>
Oh, the bunny.
เกลียดโลมตัวนี้มากเลย แล้วยิ่งมันเอา flicker มาด้วยเนี่ย combo ได้แบบ โคตรกวนเลย
Ta-da! Surprise!
นั่นๆๆมันมาอีกแล้วนะ ในภูมินั่นน่ะ
What's that on your nose?
นะมันมาแล้ว ต้องรีบออกเจาะเลือดก่อน
An ally has been defeated.
เฮ้ยตัดเลือด <laughs> เจาะเลือดอะไรอีกอะ <laughs>
An enemy has been defeated.
โอเคสวยครับ ต้องคอย save carry ไว้ครับอย่างเงี้ย damage เทลสำคัญสุดตอนเนี้ย
Your team has destroyed a tower.
ถ้าเลี้ยง carry เกิดได้ โอกาสชนะก็อยู่สูงครับอย่างเงี้ย ถอยไหม มันน่าจะไปกันเยอะแล้วตรงนั้นน่ะ
An ally has been defeated.
นั่นไง อ่ะ เดี๋ยวผมวาง ulti ตรงนี้เลย ถอยเลยถอยเลยอย่างนั้นน่ะ
Hardware issue.
An enemy has been defeated.
อ่ะ สวยครับ
Ugh, I always take my friends with me.
เดี๋ยวผมขอกลับบ้าน ไปเติมเลือดก่อนนะเลือดผมโลแล้ว
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว ตัวโจมตี Dark Slayer
อย่าเพิ่งตีเลยอย่างนั้นน่ะ หนีหนีครับ หนีเลย
Ally has been defeated.
ไม่รอด เทล
An enemy has been defeated.
โอเค เฮ้ยเนี่ยเงามาแล้ว ผมต้อง flick แล้ว
Gotcha!
เดี๋ยวเราไปกลางก่อนเลย เฮ้ย เดี๋ยว ขอเคลียร์ล่างก่อน <laughs> เคลียร์ล่างก่อน
Hey! Get them!
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
กลับบ้านเฮา
Your team has destroyed a tower. Enemy double kill.
นั่นไง
An ally has been defeated.
<laughs>
You have defeated.
มาเราได้ตัดเลือดแล้ว
ถูกโจมตี
เดี๋ยวเราจะออกของ damage ไปเลย
What's that on your nose?
ออกมงกุฎเป็นชิ้นต่อไปเลยครับ อย่างเงี้ย เร่ง damage ให้บอนนี่เลย
Gotcha!
จะได้เปรียบหน่อย
Oops! That was a glitch in the system.
ไหนอะมงกุฎ
เคลียร์ creep เลนมังกรที
ไม่ใช่ อันนี้
ฝากดูแลป้อมด้วย
<laughs> ตอนนี้หน้าที่ของเราเคลียร์เลนอย่างเดียวแล้ว
Going anywhere!
เสียเปรียบครับ เสียเปรียบตอนนี้
Faster! Faster! They need me!
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เดี๋ยว ป้อมเกือบหายแล้ว <laughs> อ่ะ ดวงตาขึ้นอย่างเงี้ย แสดงว่า roam เขาอยู่แถวๆ
Always take my friends with me, and this time is no exception.
นั้นแล้ว เขาคง ใช้ skill Wind Walk อยู่ วางเลยครับ น่ะ มาแล้ว
Yeah! Ready?
skill ของบอนนี่อ่ะจะใช้ไปเถอะครับ มัน cooldown เร็วครับ แป๊บๆก็ใช้ได้แล้ว skill แล้วยิ่งเราออกรองเท้าลด cooldown มาด้วย
What's that on your nose?
มันช่วยเสริมทำให้เราใช้ skill ได้อย่างต่อเนื่องครับ เห็นไหม เดี๋ยวแป๊บๆ ulti ก็ใช้งานได้แล้ว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้โหเดี๋ยว
And spirit.
มันเป็นอีหยังคักอีหยังแน่นอ
What's that on your nose? Hey!
โอ้ย <chuckles> นั่นมาอีกแล้วเออ เออ <chuckles>
Ultimate. You have defeated an enemy.
บึ๊บเข้าให้เออ
Double kill. Double kill. An ally has been defeated.
The bunny is angry!
เคลียร์ป้อมเคลียร์ป้อม
An enemy has been defeated.
เอ อ งานเก็บ
I do not leave any of my friends behind. You're not going anywhere!
เออ
Bloodbath.
แลนครับเทลแลนแลนแลน เออ
Yeah! Ready?
An enemy has been defeated.
มันยอม เว้ย <laughs> มันมอบเลย <laughs> อืม
Glitch in the system.
ออกอะไรดี
Faster!
จอใหญ่แล้วกัน
Faster! They need me! I don't know the rules, but I just have to win, right?
เก็บมังกรไปเลยครับ
Easy.
เดี๋ยวโซนให้ครับแถวนี้ นาคอสไปช่วยเพื่อนตีครับ
Ta-da!
เดี๋ยวผมจะโซนไล่เอง
Surprise!
อ่ะมาแล้ว
Wow, a new toy! What's that on your nose?
น่าจะอยู่พุ่มตรงนู้นนะ ตรงกลางอะข้างบนหน่อยอะแถวๆนั้นอะนั่นอะมาแล้วมาแล้วมันวินวอล์กมาแล้ว
Destroyed a tower.
เออ
Dominating.
วางอันติเลยอ่ะแอรี่เขาเสียฟิกแล้วครับอย่างนี้
An ally has been defeated.
น่าจะได้กลางนะครับ น่าจะนะ น่าจะ
I always take my friends
ถ้าเทลได้
and this time is no exception.
ยิง ฟรี เอาล่างเลยครับ นาคอส
Your team has destroyed a tower.
อ่ะสวยครับ เดี๋ยวผมจะเปิดอันติไล่นะ
Yeah!
อ่ะป้อมหายแล้ว
Has destroyed a tower.
โอเค
An ally has been defeated. Ultimate.
That was a glitch in the system.
ไม่น่าจะจบได้นะครับ
That was a glitch in the system.
โลมันจะเกิดแล้วอะถอยครับ ถอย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 นั่นไง
ถอย
That was a glitch in the system.
Legendary!
ถอยให้หมดเลยครับ อืม
ถอย
ถอยครับ ถอยถอยถอย
ฉันเห็นและรับรู้
ตอนนี้เราห้ามหายไปแม้แต่คนเดียวครับ
Gotcha!
มันเป็นช่วง 15 นาทีเป็นต้นไปแล้ว ดาร์กเกิดแล้ว ขอเลือดหน่อยนะครับ
Don't worry. I got this.
กบมันอยู่ตรงนั้นนะ เฮ้ย กิ้งก่าดิ <laughs> เออ
แตกหมดแล้ว
เราได้2คนเนี่ยถือว่าคุ้ม
Your team has destroyed a tower.
แล้ว เก็บดักได้ครับอย่างเงี้ย
Legendary! An ally has been defeated.
ไม่เป็นไร
An ally has been defeated.
ตอนนี้เราได้เปรียบแล้ว อีกฝ่ายเขาเสียไป3ทางแล้ว เดี๋ยวรองเท้าผมยังไม่ขายทิ้งนะ ลดคูลดาวน์ผมจะใช้ก่อน เพราะผมมองว่า มัน ไม่จำเป็นที่จะต้องออกเจาะเวทแล้ว เราเน้นปวดเลย
An ally has been defeated.
เรียบร้อยโอเค
Back.
เราตัดป่ามันไปได้แล้ว เดี๋ยวผมต้องหาจังหวะ วางอันติสวยๆหน่อย อย่างน้อยเก็บแรดได้ก็โอเคแล้ว เทลเราจะได้โล่งใจหน่อย แรดมานี่
An enemy has been defeated.
สวย บิดตามเลยครับอย่างนี้ ไล่ เฮ้ย ยีน่ามา
That was a glitch in the system.
An enemy has been
ตีป้อม โอเคครับ สวยมากครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม สำหรับรอบนี้ โอเค damage ดาวหนึ่งเป็น20ดาวแล้ว โอเคครับ ก็ถ้าหากใครชื่นชอบในคลิปนี้ ผมฝากกด Like กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวกลับลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ